ตำบักหุ่งปิ้งปลาลาบปลาตองจ้ะ มาได้จ้ามากินน้ำกัน มาลุงหนูมา เขามานั่ง เมื่อวานแหแล้วจะมาตึกป่า
อืม
ได้ว่า
มาบ้านเฮียนล่ะแต่มาแบบ
เมื่อวานแห
เขาบ่เอิ้นมา หาหนูดอก
โอ้ยว่าจะสั่งคักเนาะเมื่อวานแหน่ะ มันได้เด้อ <laughs> บ่ได้ย้อนหยังก็ บ่ได้ย้อนผู้มานำติ สวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ อันมาน้ำเพิ่นเพิ่นมาหว่านแหจ้า ห่าวแหห่าวปลาจ้า สาวน้อยก็บ่กล้าลงไปดอกจ้าในน้ำ เพิ่นว่ามันมีปิง สาวน้อยก็นั่งท่าอยู่นี่ล่ะจ้า ท่าอยู่นำรถเฝ้ารถ สิไปเบิ่งเพิ่นอยู่แต่สิบ่ลงน้ำดอก ย้าน สร้างว่ามีปิงเด้อเว้ย สาวน้อยสิพาย่างไปเบิ่งหม้องเพิ่นหว่านแหเด้อจ้า เพิ่นหว่านอยู่ทางพู้น มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหจ้ะ อ๋อหนีจากเพิ่นก่อนเพิ่นสิสิดแหใส่ตาข้อย อืม อืมพ่อลุงหว่านน่ะจ้ะ เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่ง มีน้ำก็บ่กล้าลงย้านปิง โอ้ย มีข่อยตกเด้อ พ่อลุงเพิ่นตึกแหมันนี่ โอ้ย ได้บ่เฮ้ย
นี่โต
บ่ มันก็สิ
อี หาหอยปังมันเด้อ
ข้อยหาข้อยก็บ่ไปหาแล้วข้อยย้านปิงเนาะ ไผสิไปกล้าปิงจับสิเฮ็ดจั่งใดตายเท่านั้นเลย เพิ่นหว่านห่าวเอาจ้ะ อืมเจ้าบ่ย้านเขาก็ย้านเนาะปิงเนาะ ถ้าข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยก็ย้านด้วยซั่นอยู่บ้านข่อยน่ะ ข่อยมาสิลง เฒ่าก็ย้านคือเก่าได้ปิง เห็นว่าก็ได้ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศดีดี หว่านพอได้อยู่ได้กินแล้วจ้ะ ได้ส่ำใดก็เอา มุดน้ำบ่ลุงหนูนั่น คือบ่เห็น <laughs> จะมุดน้ำหรือจะงมหอย งมหอยบ่
หาหอยปัง
แต่บ่มีปิงสิไปงมอยู่แล้ว ย้านเลย
อ้าวไผ่แหที่คือจวดจวดลงคือไผ่อีหยัง
ปลาบู
อืม ปลาบูนั่นแหละแบบนั้น
ปลาบูปลาบู โอ้ยอย่าสิใส่ข่อยหลาย ดูบ่ลุง
คือว่าแล้วต้องหนูก็ใช่อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหลุดมือเด้อ เดี๋ยวไปหากันเดี๋ยวจะตำดีดี
มันเป็นน้ำ
น้ำอยู่ในกระเป๋าอันเดียว นั่นละเออ
โอ้ ใส่เถินถุงนะมันจะหลุดมือ
ไปทุกคนนำเพิ่นไปเพิ่นไปว่านเพิ่นน้อยก็นำก้นเพิ่นไป ถือ อันนี้ให้เพิ่นแนวใส่ปลาให้เพิ่น ปิงคักหลายคักปานเหนียว ขนาดอยู่อัน แกน หญ้าก็ยังไต่งุ่มๆมาเอ้ย คือก็น่ากระเดียมค่ะ คนละว่ามันงูเด้อยืดมายืดยาวยืดยาวมา เหยียบว่าคอยเอาขาลงไปหน้าไต นี่น่ากระเดียม เออ โอ้ยหนูก็ได้หลาย คักเลย ว่าบ่ติดบ่ติดบ่ได้ ไปตามไปทางพูน ยังบ่ออกเลย วันมันก็ทำมัน เนี่ยว่าแตกก็แตก เดี๋ยวพี่น้องปลาที่ได้ สิปิ้งกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ปลาอีจน ปลาบู ปลาข้าวหน้าปิ้งกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ก็ได้กินอยู่ ปิ้งปลาข้าวหน้ากินกับตำบักหุ่งจ้ะ กินสดๆ เห็นไหม
เห็นอยู่
ถ้วยนี่ จิ้มเนี่ย ตำมะฮุ่งปิ้งปลาลาบปลาตองจ้ะ มาได้จ้ามากินน้ำกัน มาลุงหนูมาเขามานั่ง เขาห้องเนี่ยมันแข็ง มามามากินเอา เจ้าจะกินยัง มา เอานั่งดีๆ
กินโลดลุง เดี๋ยวย่างไม่ย่างอีกเด้อเดี๋ยวกินแล้วก็แล้วตัวไม่ใหญ่ปิ้งก็ไว้ถ้ากินแรงก็ได้ตัว อืมมันทำบ่
ลายาก็มานั่งกินน้ำกันนี่ลูก
นั่งกินอยู่เออนั่งกินอยู่ อืมกินบ่อืมกินบ่
มันอยากกินแต่พอมันมันมักสายเดียว
อืมอ่ะ เจ็บเนี่ย
ว่าพิษไข่ด้วยพักกระสิ
ดึกเลย อืม
เอากิน
ต้องกินเลยเว้ย
เพิ่นก็จะกินเอาตัว
นี่กิน